ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว คุณตานั่งเรือ ตานั่งซาเล้งมาเลย ฮอดแล้ว จึ๊บ ไปลงก่อนลูก ไปมา มาเร็ว มาโดดเร็ว มา กี้ ลงมาไหมลูก กี้เอ้ย มาลงมา มาทำไมเร็ว มาลงมาโดดลงมาเร็ว หยาน <laughs> ออกมาครั้งแรกตื่นเต้น เป็นบ่กล้าลงจากซาเล้งเลย ลงมาลูก เวลาสิทาอยู่นี่ติ ทาตาอยู่นี่บ่ ตาไปเลาะน้ำก่อนเด้อ เวลานอนเล่นนี่นี่เด้อ เอาวะ มันยังบ่ทันกล้าลง มามา มาพี่มา มาลูกมา กี้เอ้ย ไปแล้ว <coughs> กี้กี้ กี้ พี่มาลุงมา เร็ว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  กี้หาพี่มาลุงมา บ่เคยออกมานะ ออกมาครั้งแรก โอ้ โอ้น้ำบกหลายตัวนี้โอ้มือหน้าสิได้เอาแหมาตัวนี้ โอ้มืออื่นสิได้เอาแหมาหว่านตัวนี้ บกเยอะเลย น้ำบกหลาย แหมาหว่านได้แล้ว มืออื่นนี่ละ บ่หลายเห็นบ่ยังไต่งามๆอยู่พุ่น ตัวเขียวๆมันไหม ลากี้เห็นบ่ลูก <coughs> นี่ควายยังบ่เขาขุดจิตโปมนี่เห็นบ่ อย่าลงไปเด้อย่าลงไปเด้ กี้เอ้ยอย่าลงไปเด้ลูก ไปไปไป กี้ ยังยังบ่กล้านั่นเท่าใด ตื่นตื่นอยู่เพิ่นบ่เคยออกมา <coughs> กี้กี้ นี่มากินขนมดิมาลูกมาเร็ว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  กี้ กี้เอ้ยมาลูกมา โอ้ย ที่มาเอาขนมพี่มาลูกมา กี้กี้ ไปละ มาลูกมา ลักกี้ ลักกี้เอ้ย กินบ่ขนมนี่ พี่มาพี่มา ไปละขนมตาลนี่นี่ขนมตาล กินบ่นมนี่กินบ่ โครงการคนครึ่ง โครงการคนละครึ่ง เนาะ บักลาเครื่องหนึ่งตาเครื่องหนึ่ง เอาบ่โอเคบ่ครับ โอเคบ่ครับ งับ น้ำลายหยดน้ำลายหยด น้ำลายหยดแล้ว มันพอท่านไปรอน้ำอยู่กินแล้ว อ้าวห่วงไว้เลยใส่ปุ๋ยไว้ เอานี่เอานี่ อืม แซ่บบ่ มาหน้าครั้งแรก ตื่นเต้นบ่ลูก บักลาสิงามเด้บัดนี้ แซ่บบ่ลูก อ้าวไปรอน้ำหัวไป น้ำปุ๋ยตาไปเบิดแล้วป่านนี้ เอา มา มา อันนี้อืมไปกันนะ หายากหมาหนายาก หมาหนายากนะ เอาสวัสดี เอฟ ซี ครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับ พุ่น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  เอฟ ซี บังอยู่พุ่น ลักกี้ออกมานาครับ ครั้งแรกของลักกี้ครับ อ่ะ ย่างเข้าแบบนี้ เป็นยังไงยังไงออกมานาฮะ เป็นไงลูก ใส่ปุ๋ยไว้บ้านไปเลาะน้ำกันเดี๋ยว น้ำปุ๋ยสิหัวเบิด <laughs> สิพากับแม่แล้วบ่ได้เลาะดอก เป็นน้ำบ่ได้ ย่านลงเขาป้าป้าลูกป้า ไปพ่อน้ำคลองโดดตามเลย <laughs> ย่านเพิ่นไปย่องเขาไง มื่อไหร่มาเลาะไหม นั่นนั่นนั่น บ่คืออะไรมือนี่ พาไปเลาะเบิ่งเห็ดกัน เป็นน้ำบ่ได้โดด สิพาไปเลาะสิย่านย่องเขา โดด เห็นน้ำในป่าเขาก็สิโดดตาม เปลี่ยนแผนแล้วเปลี่ยนแผนแล้ว หมดแล้วมาหาเห็ดแล้ว เห็ดปวกออกบ่ เปียกเลยเห็นบ่ <laughs> โดดน้ำ เออ ห่มนี่ก็มีห้อยกัดแต่นี่ไง พุ่น อืมอิหยังวะ บ่ได้เฮ็ดหยังดอกมื้อนี้ ผิดพลาดแล้วผิดพลาดแล้ว มาหาเก็บบักกอกใส่ตำบักหุ่งปะ เก็บบักกอก นี่บ่บักกอกดิ เบิ่งก่อน หึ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  มันคืออะไร นั่นนั่น โอ้บกหลายอยู่เป็นตะมาวานแหอยู่ นี่วานรอนี่แหละตื่นๆนี่ เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาหยอเบิ่งอยู่ดอก พาพี่น้องมาวานแหดอกมื้ออื่น มื้อนี้ลักกี้มานำบ่ได้เฮ็ดหยังดอก เฮ็ดปวกบ่ออกว่ะ ไป ไปกลับไปลูกไป เย้ย มีบ่เห็ดมีบ่ กอกคือบ่โลนวะ เก็บไปใส่ตำบักหุ่งนะ กอกดิบ ไปลูกไปเข้าบ้าน บักหลายอยู่โดนบ่ได้ดอก กลับบ้านเนาะลูกเนาะ มามามา มาเด้อมาเด้อ พาเพิ่นกลับบ้านแล้ว บ่ไหว มาลงมาขึ้นรถ ไปไป เร็วเร็ว ปึ๊บเออ กลับแล้ว กลับเนาะลูกเนาะ หลายอยู่โดนบ่ได้ พอน้ำบ่ได้จะย้องรถ สิย้องเขา กลับแล้วครับ ฮอดแล้วฮอดแล้ว ฮอดแล้วครับฮอดแล้วครับ ไป โอ้ ฮอดบ้านแล้ว ไปลูกไป ลงมานี่ ลงมามา เดี๋ยว <laughs> โดดไปฮอดโดดคลอง <laughs> เรียกว่าได้เลาะเลย อย่างมันเหยาะ
อ่อนน้ำคลองสิลูก
<laughs> ไปพ้อน้ำคลองโดดตามเลย
อ่อนน้ำคลอง
เพิ่นว่ามันน้ำตื้นๆคือ
อ่อนน้ำคลองอุ้ยบักลาอยากไปอีกบ่ลูก อืม อยากไปอีกบ่สอนน้ำคลองอู้ถึงใจคักแล้วบัดนี้
มีแต่สิลงกระโดดลงไร่นาเลยพาเขามาเลย เรียกว่าได้เลาะน้ำเลย เหงื่อแตก เหงื่อแตกมื้อหน้าจั่งไปใหม่เนาะลูกเนาะ